อีก สักตาหนึ่ง
Man, I'm my waka.
แต่ตอนนี้ได้ที่หนึ่ง
Fuse bloody owes me.
เพื่อนโดดไหม
I'm the jump master. Stick 싫어.
Land there. Trust your elders, eh?
싫어.
กดให้ผมด้วยนะ ไหนๆก็ได้นะเข้ามาดูก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะ กด sub เอาให้ถึงสักแสนนึงนะ กดไลค์กด sub กดติดตามกด sub ก็กดติดตามไหม ช่างเถอะ ไม่มีของเลยจ้าโอ้ my god
Attention.
โอ้ my god
First blood. Beginning ring countdown.
โอ้ my god
Going to phase.
โอ้ยกดผิดบัตรซบแล้ว กดอะไรของกูเมื่อกี้ <laughs> โทษครับทุกคน จะโทษทำไมวะไม่ช่างมันเถอะ
Go in here. You lot,
นี่ไงปืนที่ควรจะมีเนี่ย
behind.
ปืนที่เราควรจะมีมันต้องอย่างนี้ก่อนนะ ไม่ได้เอาปืนนี้มา ต้องควรเอาปืนนี้ไหมเนาะไม่ทันแล้ว เฮ้ยบัตรซบจริงเชียว โอ้ย ไม่มีเกาะเลยครับทุกคน แถวนี้มันจนกว่าที่เราคิดนะเนี่ย เอ้ย
Go here,
ทำไมเกาะมันไม่มีวันเนี้ยเฮ้ย
There is a new kill leader.
โอ้
You kill leaders killed their way to the top.
What the fuck อะไรวะเนี่ย อ๋อ เอฟเฟกต์มันเหรอหรืออะไรวะไม่เข้าใจไม่ get เลย
Crafting. Give me a sec.
อยากได้สเกาะฟ้า ช่างเกาะฟ้าแม่งเอาอันนี้ก่อนแล้วกันชิวแม่งมีน้อย เนื้อ
Be there, cuzzies. Got a minute before she closes.
โอ้ย ช่างเกาะฟ้ามันก่อนเฮ้ย มันขาดชิวใหญ่ไม่ได้มันยิงกับตับแตกไส้ทะลักเกิน ไป
45 seconds, rings close.
ฮ่า
I'm crafting.
หนาม
Be patient. We're close to the ring. Get prepared. 30 seconds left.
แล้วคนเอาปืนระยะไกลด้วยนะ
Crafton, hang on a mo.
10 seconds to get back on the grid.
ไม่มีกระเป๋าไม่เสียดาย
My ultimate's charged and ready.
Medkit here.
In progress.
อุ้ย ยิงแม่งเลย
Half the squads remain.
Ring's moving and we don't seem to be in it. Move.
Hostile over there.
กูถอยแล้วนะเพื่อนไม่มากับกูเลยอะ
We have this moment to celebrate.
งอนละไปละ ก็มึงนำกูไปเลยเดี๋ยวให้กูได้นำ
Hostile spotted.
Attention, delivery care package.
Care package dropping in for dinner. Being shot at.
An enemy.
ไม่ตาย
Here comes the
บัดซบเลย
Reloading.
ตายซะไปไหนอะเอ้าตายกูหายไปไหนหาย
Wreck
หายไปไหนวะ
here in a bar.
เอ้า เฮ้ย
Broken enemy shield. I downed an enemy.
กูเกือบตายครับทุกคนผมนี่เกือบตายเลย
Chuck it a frag.
โอ้ยกดผิด
Getting shot at.
Gonna drill some sense into you.
Grenade.
They spotted me.
โอ้ย
I'm taking shots.
ตีไหนก็ได้
Patching myself up. Need to recharge my shields.
เอาให้รอดเพื่อนเอาให้รอด
Patching myself up.
Thermite grenade out.
เมื่อกี้เรายิงไม่โดนเลยเรารู้สึกโคตรแย่นะ
Drill's ripping through.
แบบทำไมเรายิงไม่โดนอ่ะ
Down.
เฮ้ยเราไปอยู่ใต้ตีนมันทำไม โอ้ my god กูจะขึ้นไปบนนู้นยังไงวะเนี่ย
Phoenix kit.
มันขึ้นยังไงวะ มันเป็นตัวบินนะวาคิวลี่ แล้วเราจะขึ้นไปยังไงดี ระยะสูงเราไม่มีเลยครับทุกคน
Taking fire. I broke an enemy shield. Reload.
Just us now.
ล้มหนึ่ง
Enemy down.
โอ้โหอยู่สูงไป
The champion is gone and forgotten. Right here, got one.
Reloading.
Enemy right here.
Got our squad mate's banner.
Enemy agent right here.
1 second, we got this.
ดู
This won't hurt.
ต้องอย่างนี้ครับทุกคนแหมเก็บสามเลยไอ้โอ้ยแข็งแรงมา
It's down.
ได้แข็งแรงต้องดูกัน
Recharging my shield.
เก็บสามเลยขอให้บอกโอ้ my god เออให้ได้เยอะให้ได้เยอะให้ได้เยอะ เอ๊ะเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ฟุกโหด ไปไหนเพื่อนตรงนี้
Deploying a respawn beacon.
ไม่ต้องไปไกลหรอกตรงนี้120 เมตรมันไกล เกิน
Putting an eye in the sky.
มานี่หน่อย
Pay attention to my eye in the sky. I'll let you know what I see.
เอ้าบี ด
Got a mobile respawn beacon.
โอ้ยบัดซบเอ้ย โอเคช่างมันละ เสียเปล่าเลยเพื่อนเราทำอะไรไม่ปรึกษากันเลย โอ้ย
Medkit here if you need one.
เสียฟรีเลยเซ็ง
Light ammo, extended supply bin there. Yeah, they only open part of it.
And Maggie's back from the sin bin.
เราก็นึกว่าวาคิวลี่ที่ไอตัวนี้มัน
I'm recalling my drone.
ไอตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรนะตัว มันชื่อตัวอะไรวะ
Round 2. Beginning ring countdown.
ตัวที่มันขโมยของได้อะ โลบ้าเออตัวนี้มันโลบ้านี่ว่า
Replicator being delivered.
Give me a second. Fixing up.
โอ้ my god
Give me a second. Fixing up.
เดี๋ยว ทำถูกว่าขึ้นมานั่นแหละ
Replicator
นี่แม่งอะไรกันเนี่ยเฮ้ยทำไมนี้ เพื่อนก็ไม่ตามกูอีกละเฮ้ยอะไรวะ เอาไงวะออกแม่งออกไป ไม่ตามช้าทำเย็นเพื่อน ไม่ถูกใจวัยรุ่นเลย นี่กันตรงไหนวะ เฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้เพื่อน
Target spotted.
Getting my eyes in the sky.
มาตรงนี้กูไปละ
Setting a portal.
Switching the drone view.
Portal's ready. I'm taking shots.
เพื่อนได้คนหุงข้าวแล้วเข้าไป
Need to recharge my shields.
เข้าไปเพื่อนเข้าไป
Executing reboot. I broke an enemy shield. 조심해! Enemy. I got one over there.
Throw my grenade out.
Being attacked by another squad.
ไอ้เวรไหนอีกวะเนี่ยทำไมมันเยอะอย่างนี้
Need to recharge my shields.
Recharging my shield, Cuzzy.
เพื่อน ที่ไหนวะ
Drill tearing.
โอ้ย นี่ไหนโอ้ย
Good. Inside.
เอามันให้ได้มาใกล้ตายังไม่โดนเลย นี่ขมอนยิงมันเลยเพื่อนเอาให้ตายโอ้ยเพื่อนกูใกล้เตียงแล้ว โอ้ยกูทำให้ โอ้ my god โอ้ยเพื่อนดิ กูบ้า
We don't took down an egg.
สัตว์ตีแตกแล้วครับจังหวะนี้
Recharging my shields.
I'm down.
Healing up.
I'm down. I need to
ไม่บ้าครับไม่ได้ อ๋อ
Round 3. Beginning ring countdown.
ขึ้นไม่ได้
Replicator being delivered.
Enemy over there.
Replicator picked up our teammate's banner.
They spotted me. I'm taking shots.
Attention. The kill leader has been eliminated.
Picked up our teammate's banner.
รันก่อนเพื่อนรันก่อน
Leader can stop me this time.
อย่ารีบเลย โอ้บัดซบ เอ้ย เอ้ยอย่า ต้องสู้สเต็ปหน่อยเอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยนึกว่าจะเท่ มันสะดุดแต่มันไม่เท่เลยอ่ะเอ้ยอย่า
Recharging my shields.
มันสะดุดอะครับเมื่อกี้มันไม่เท่เลย เซ็ง แล้วกูต้องไปไหนนี่ โอ้อย่าพึ่งเพื่อนกูหาอยู่ โอ้ยเสียงแม่งเต็มที่เลย
You're in their sights. Getting shot.
โอ้ โอ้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  รุนแรงรุนแรงเพื่อนอะรุนแรงรุนแรงเรารุนแรงเกินไปแล้ว
Recharging my shields.
ไม่ได้เลยเหรอเพื่อนกู แล้วกูจะโดดดึงไปดึงมาทำไมนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
30 seconds.
โอเค
Copy that.
ตรงนู้นแล้วกัน ว่าต้องไปตายสิเนาะ เอา ไปก็ไปตาย เดี้ยงก็เดี้ยงเอาให้มันตายเงื่อง ได้ยินเสียงฝีตีนจากแดนไกล
Only 10 seconds left.
โอ้ย9 วิเพื่อน ทำอะไรก็รีบทำแล้วเหลือเวลาน้อยแล้วเพื่อนเอ้ย ไปเลย โอ้
Warning. Ring
ยังไงคลิปนี้ก็ต้องได้ลง YouTube เราไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะเก่งขนาดนี้
They tried to get rid of
อันนี้ฟุกล้วนๆนะทุกคนอย่าคิดมากเลยฟุกจริงๆ
Fast and ready to rip some heads off.
ฟุกคิดหาย แต่จะบอกว่าฟุกตลอดไปมันก็ไม่ได้นะมันก็มีฝีมือแกมปนไปด้วยเอาจ้ะ
Getting shot at.
โอ้ย
Throwing arcs.
ฟาดแม่ง ระยะใกล้เกิน
They spotted me. I'm taking shots.
รอดไปแล้วโอ้ my god
Portal placed. Need to recharge my shields.
Round 4. Beginning ring countdown.
ได้ยินเสียงส้นตีนมาเลย เสียงส้นตีนนั่นแหละ
I'm fine. Just fixing up.
Heal it. How am I?
เอามึงไม่โดดเข้าวงกูเอาบักมัน บักกระดอเอ้ยเอาไงอะเพื่อน
Broken enemy shield.
มึงไม่โดดเข้าวงกูเฮ้ย
On you.
โอ้ย
Reloading.
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้กูล่อมันอยู่กูล่อมันอยู่
Bringing on the mischief.
กูล่อมันอยู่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 
Fire. Recharging my shields.
Open wide, here comes the drill.
Give me a second. Fixing up. 45 seconds left. We're almost there. Adding an extra pair of eyes. Searching the
กูอย่างเดียวเลยครับทุกคน บนหัวกูตัวหนึ่ง เอาไงดีอะ
I see an enemy over there.
โอ้ยดูมันยิงสิ
Destroyed.
ถึงก็บอกโอ้ my god เลยนะ เอาไงดีอะ
10 seconds to the ring.
เราตัดสินใจไม่ถูกเลยอีก9 วิครับทุกคน เอาเป็นไงเป็นการเราวิ่งครับสับตีนแตกเลย
Ring movement in progress.
Need to recharge my shield.
กูตายแน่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  วงโคตรแรงโอ้ย
Looks like I pulled a fast one.
โอ้โห เราไม่ชนะตายเนี่ย บัดซบจริงเชียว มันดักเราทุกทางเลยแม่งเราอยู่ในเขาด้วยแบบมันเป็นหน้าผาเราขึ้นไม่ได้อ่ะเอ้ย โคตรแย่เลย เซ็งครับโอ้ เป็นว่า ไอ้นี่ ดูมาถึงนี่ก็
Get up.
กด ซับกดไลค์ให้ผมสักคนละอย่างนะ
Come on, come on, come on.
จะเพื่ออะไรก็ช่างนะแต่ก็กดให้ผมหน่อยแล้วกันโอเคครับก็แค่นี้ เดี๋ยวดูไม่ให้จบอะ เซ็งวะ ล็อกหน้าเขาให้ ไอ้อะ
Someone's out there.
Target spotted.
โอ้ย เรียกว่าตีไหนจะชนะตีนี้หรือตีฝั่งตรงข้าม ถ้าผมดูจากการวาง movement position ต่างๆแล้วนะ มีความเป็นไปได้สูงมากเลยที่ ที่มันสู้อยู่ชนะนะแบบ เขาเล่นเป็นแบบน่ะดู เฮ้ย ดูจาก position นะ ฝีมืออันนี้อีกเรื่องต้องดูก่อน แต่ถ้าดูจากจำนวนคนแล้วมัน2 คน อันนี้ฝั่ง3 คนโดนปิดในเขา โดนอ้อมแน่5 วิสุดท้ายครับจังหวะนี้วงกำลังจะไล่ต้อนเข้ามาสถานการณ์คับขันนะ ไหนจะทำยังไงกันเอ่ย โอ้โดนบีบมาเรื่อยๆครับ โอ้แม่งไม่โดนเลย ปิงแมนเป็นอย่างโง่ แม่คนละดาบปืน แต่ว่าผมนะผมดาบปืนนะเมื่อกี้ ไอ้ตีเฮียนี่ก็ชาร์จเร็วจริงๆยัดเข้าให้ไอ้ฝั่งตรงข้ามนี่ก็ไม่เจ็บเลยเนาะ เอ้ยตีนี้อาจชนะก็ได้นะทุกคน ดูดิ ไม่พูดใหม่เลี่ยงไหมเนี่ย เลี่ยงไหมเนี่ย เลี่ยงล้มหนึ่งล้มสองโอ้ฝั่งนู้นเหลือสามไอ้สัตว์ ชนะแน่อีกตีนึงชนะแน่ 100% เอาไอ้เหี้ยโอ้ fuck โอ้ my god ผมพลาด ผมเดาผิด ประสบแล้ว จะแม่มาแล้วกันนะใครที่ดูจบถึงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub จะเพื่ออะไรก็ใช่หน่อยนะครับกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ โอเค